โอเคครับเราก็มาต่อ EP ที่2ครับ โอเค
ลงมาทำ
นี่ก็เป็นเสียงไอของเพื่อนผมหน่อยผมก็ขออภัยด้วยครับ โอเคเราก็มาลงเหมืองนะเฮ้ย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 
บอกแล้วซอมบี้มันเยอะ
โอ้โหเต็มเลย
มันเยอะมาก
เต็มเลยโอ้โหเอื้อ
มันเยอะโคตรๆ
แถวนี้มีสปานะ
แต่ตอนนี้น่าจะไม่เกิดแล้วล่ะ
จัดการมาหน่อย
ต้องเคลียร์ให้หมดเลย เคลียร์โอ๊ยทางนี้ยังไม่ได้ปักท็อต
อย่าเก็บของไปปะนะ
ไม่ได้เก็บ เนี่ยของมึงไง เฮ้ย แม่งกูอยากรู้ว่าในถ้ำแม่งเกิดมาได้ไง
เร็วภูยังเหลืออีกตัวนึงอะ
ตามมา โอ้โหไม่ได้เหลือตัวหนึ่งเลยซ้ำไป
หืม
ถอยไปดิถอยไปเดี๋ยวไม่ให้มันมาไม่ให้มันมา โอเค เรียบร้อย เอาของในหีบนี่ไป
เฮ้ยเก็บที่อานม้าไปด้วยนะ
ก็ตีกูเหรอคะ
เก็บไปเก็บเองไป
เอ็งเก็บหีบนี้ไปดิ เขายังไม่ได้เปิดเลย
เก็บไปแล้ว
อีกหีบนึงจะเก็บนะ
โอ้โหเหล็กเต็มเลย
โอ้กระแจ๋วดิ
ดูสิครับ ดูนี่สิครับ
แป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวมาขุด
มีเมล็ดแตงโมด้วยครับ นะ อ๋อก็ดีนะ
อันนี้เราไป พี่แอ๊ก
โยนมาดิโอเค
เข้าไปแล้ว อยากขุดเหล็กตรงนี้ เดี๋ยวดาบไดมอนด์เก็บอ่ะ หนูไม่น่าซื้อมาให้กูเลย
ถอยดิครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง จะเชี่ยกูเลย
ถอยนะพี่ภู
โอเค
เสร็จหรือยัง
และเรียบร้อย
เออ เอาเผลอไปขุดถอดอีกกู
ทุกอย่างครบ ของครบเช่ด้วย
ก็ได้มาแล้ว
น่ะ
อ๋อตอนนี้เราก็มีเลขแล้ว
เดี๋ยวเกมรวมเลย ซื้อ
นี่ก็มีเลขอีก ก็เดี๋ยวเราขุดฐานไปทีเดียวเลยนะ
ซุป เอ๊ะของครบ
ก็เดี๋ยวเรา ขุดตอนนี้ของผมเริ่มเต็มตัวแล้วนะ
โอเค
ภูของเต็มตัวยังไง
ยังอ่ะ กูทาน
เดี๋ยวรอให้ของเต็มตัวกัน
ทำธนูดีไหมเนี่ยยายแม่งเยอะ
ก็เยอะดิ
แต่เขามีธนูอันนึง
โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหล็กถ่านตรงนั้นโคตรเยอะเลย
แล้วคุณผ่าน คุณเหล็กเลย
อืม <laughs>
เป็นอะไรที่โคตรดี อุ้ยมันมีถ่านด้วย
ดูสิมาเดี๋ยวช่วยขุดหรือจะขุดเอง โอ้ทำตัน
ไม่เป็นไร มันมีภาพมันมีหลายรูอ่ะ เห็นเขาปักอยู่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป จะไหวไหม
แม่งถ่านแม่งมีตั้งเยอะเลย
ถ่านโคตรเยอะเลย
ตอนนี้เรารวยถ่านมาก เอาไปสัก
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอไปรูนี้กัน
2-3 ชุดก็พอละ
นะ หรือจะแยกกันไปก็ได้นะ
น่าจะแยกกันไปน่าจะดีสุด
มัน
เจอไดมอนด์ก็เถอะนะ
เจอไดบอนนี่แม่แบ่งคนละครึ่งนะ
ขอเจอถ้าจะเจอไดมอนด์ขอเจอประมาณสัก10 อัน
ก็ดีดิ
ถ้าเจอก็ดี เอ๊ะ ฐานแม่งเต็มเลย ก็ดีโถ โอ้ยังขุดไม่หมด
โอเค
โอ้ ทำไมกองนี้มันใหญ่จัง มาได้
เอา
ฐานแล้วแบบเหลือเฟือ
เอื้อ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าฐานเราจะหมด จริง
เหล็กนี่ยายแมงมุมนี่โอ้โห
เราไม่ต้องกลัวว่าฐานเราจะหมด มีเป็นชุดอ่ะ นี่คือมหาเศรษฐีฐาน
ใครอยาก เศรษฐีของเราเลยนะเนี่ย
เศรษฐีฐานเลยดิ รวยอย่างเดียวเลย
เออเออ เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟแป๊บ
นี่ก็เจอฐานอีก แม่งโคตรเยอะ เยอะอันไหน
โคตรเยอะเลยใช่ไหมครับคุณบู
ตอนนี้ได้มาประมาณ64ชุดกับอีก18โคตรจะเยอะ
เดี๋ยวกัน
เอากลับไปสัก2ชุดมั้ง
เดี๋ยวขอทำกล้องแถวนี้ก่อน เพื่อเป็นการเก็บของ
ถ้าเจอ diamond นะแบบ จะโคตรดีเลยยิ่ง part ที่2เจอ diamond
กล่องนี่มันคาบยังไงวะ
จะพับได้ ครับ ก็ทำเป็นรูปวงกลมอ่ะ
เนี้ยอ๋อได้ละ ก็คราฟเหมือนเตาผิง
แต่แค่ต้องเปลี่ยนเป็นไม้
<laughs> อืม ขอเก็บของ เกะกะที่มีคนโยนมาให้ก่อน
ได้ เดี๋ยวเราจะขุดทำเป็นทางลงไปเลย
ก็ว่างนิดหน่อยนะพื้นที่ตรงนี้เอ๋อลืมขุด
เราแบบขุดลงไป
ทำกระแป๋งกัน
โอ้ ผ่านหน้าแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมด โหเปิดเพลงแดน
ก็นี่มันก็เป็นเสียงเพลงข้างนอกนะฮะ กล่องนี้ไม่ต้องขุดแล้วลืมเลย ปะ ก็ขอน้ำละกัน
โอ้พี่แอ๊กจะพัง โอ้เจอเหล็กแจ๋ว
โอ้เจอซอมบี้ <laughs> โหซอมบี้เต็มเลยครับจังหวะนี้
ตอนกลางคืนแล้ว
เออแลก
โอ้เจอถ้ำเฮ้ยเจอถ้ำ
เครื่องค้างครับ โอ้โหเมื่อกี้เครื่องค้างนั่นไงครับ
เจอถ้ำชั้นหนึ่ง โอ้โหนี่ถ้ำใหญ่จริง เจอถ้ำ
ว่าแถวนี้มันต้องมีสปาวอีกแน่ๆ
ไม่มีแล้ว
นะ
โอ้เจอถ้ำโคตรจะดีโอ้โหซอมบี้
โอ้โหเมื่อกี้เครื่อง
เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ
ค้าง
เฮ้ยทำไมซอมบี้มันอึดจังวะ
นั่นเลย เมื่อกี้โคตรเสียดายเลย สาได้ของดีๆมา
โอ้โหลูกซอมบี้โอ้ยลูกซอมบี้ เอ้ย
ซอมบี้วิลเลเจอร์ไง
ไอซอมบี้ลูกของไอ้น่ะลูกของอะไรนะ
ลูกของซอมบี้
ลูกของไอ้ไม่ใช่ดิ
ชาวบ้าน
เออลูกของชาวบ้านอะไอ้เหี้ยเอาหมดเลย เฮ้ยใจเย็น กูมาทางไหนวะจำไม่ได้ ไม่ใช่ทางนี้ นี่ไง น่าจะใช่
ทำไม
โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ
มันต้องมีสปาวอีกแน่ๆเออ
เฮ้ยอันนี้ของมึงใช่ไหม งั้นไปเว้ยเหี้ยติดลมช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยกูติดลม
โอ้จะไม่รอดอีกแล้ว
ซอมบี้ อืม
part ที่แล้วก็เกือบไม่รอดนะ
แต่คราวนี้ตายของจริงเลย เฮ้ยไอ้ซอมบี้เวรไอ้ซอมบี้เวรไอ้ซอมบี้เวร โอเค ขอไม่ให้มีแก เหี้ยไหน โอ้โหลูกตัวนี้กูเกลียดลูกมันไอ้สัตว์กูจะตายกูตัด
ตายแล้วเหรอ หรือยังไม่ตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวแก้แค้นให้ป่ะ
เอ้ยมันเด้งออกอ่ะ
อ๋อ เพื่อนผมเด้งออกนิดหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะ
สงสัยผมจะไม่รอดแล้วไอ้ดิ
นั่นน่ะดิ
อันนี้
เข้าต่อเลย
ค่ะ
กำลังแคสอยู่เลย
โอเคครับเดี๋ยวรอเข้าก่อนรอเข้าสักครู่มีการแบบกระตุกกระตุกแล้วก็ออกเลย เข้ายังอ่ะ
อ้าวเข้าแล้วเหรอ
โอ้ย
What?
แบบทำให้หมด เขายัง
เข้าแล้ว
โอเคนอนรอเลย
หืม
นอนแล้ว
ยังไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย ก็เดี๋ยวขึ้นมา
ของกูมันดีๆทั้งนั้น โอ้โดนซอมบี้ skeleton ก็มาวะ ตายห่าตายห่า โอ้ยทำไมเกาะนี้แม่งมีแต่ซอมบี้วะ
นั่นน่ะดิคิดเหมือนกันเลย
โอ้โหไอ้ตัว skeleton ก็มี อ้าวโห้
โอ
skeleton skeleton เฮ้ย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 จะตายจะตายเหี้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 ย
ตายแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรได้เกิดใหม่ได้เว้ย มา
มาผิดทางอีก
เดี๋ยวกูคิวดิคิว โอ้ซอมบี้เต็มเลยทำไมกูต้องเป็นตัวซวยไปด้วย ไอ้นี่ว่าเราต้องตายหากันหมดแน่เลย
ตอนนี้ก็มาหลบแถวนี้
ต้องขออภัยด้วยนะ
<laughs> สลัดเอ้ย จำทางขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอลองใหม่ ก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำ ที่ปั๊มนะครับ
ที่ปั๊มหินเหรอ แค่เดี๋ยว
ที่ปั๊มเวลปั๊ม เนื้อซอมบี้อะไรเนี่ย
อี กลับมาแก้แค้นพวกมึงแล้ว ของกู เหมืองต่อเลย เสย
เจ๊ขอไปทางนั้นด้วยดีกว่า เพราะว่าเหมืองเราเต็ม
เหมืองทางนี้
เฮ้ยเจอลูกซอมบี้อีกแล้ว What? ตีทีเดียวตายเลยเว้ย
โอ้ถ้ำนี้ถ้ำใหญ่ว่ะ แต่อาจจะ
เอา
มี spawn monster โอ้โห
เผื่อเจอสปาวอีกนะ
เฮ้ยเจอ lapis เจอลาวา เฮ้ยถ้ามีลาวาก็ต้องมี
ไดอะไรไดอะไร
diamond ต้องมีดิ เฮ้ยมีเจดีแทงด้วยว่ะ เฮ้ยเจอไอ้นี่แหละอะไรวะ เขาเรียกว่า redstone redstone
ก็ดีดิ
เจ๋ว
ดีใช่ไหมครับคุณภู
โคตรจะดีเลย
ไอ้ห่าเจอซอมบี้
ว่ามันต้องมีเพชรแน่นอน
ใครว่ามีอ่ะ ก็เจอไปแล้ว
โหแบบเหล็กโคตรจะเยอะ เยอะสุดยอดลาพิษก็มี
เอื้อค้าง
ก็ติดโถ อะไรจะดีขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยใต้นี้มันจะมี ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันก็ต้องเชื่อ
เจอ lapis จริงๆวะเฮ้ย พร้อมกับเจอ skele ด้วยใช่ไหม
เฮ้ย เอาไปนะ What the fuck?
What เฮ้ยภูเราเจอเพชรเนาะ
เฮ้ยเจอ diamond
กูเจอตั้งนานแล้วไอ้ห่า
diamond diamond
ขุดดิ
ขุดแม่งเลยจะรออะไรเรา
แบ่งคนละครึ่งนะเว้ย
ปฏิโทษถูกฉันอย่าตกลาวานะลูก
อุ้ยอุ้ยตกน้ำตกน้ำ
ผมก็แบบระแวงมากว่าจะตกลาวา โอเค
โอ้ย
เฮ้ยเพชรกู
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยตกลาวาเลย
ตกเหมือนกัน skeleton ยิง
ไม่ใช่แล้ว โอ้โห
ไม่น่าลงไปหาสเกลเลย
ได้เพชรมา14 เม็ด จังหวะนี้
ทำไมวะ
ได้เพชรมา14 เม็ด
ผูของกูยังอยู่ปะนะ
ไม่รู้ไปชี้แต่ตอนนี้กูจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเสียดายเลยครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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  กูจะต้องรอดกูจะต้องรอดกูจะต้องรอด ใจเย็นๆลูก
สเกลบ้าเอ้ย เออค้างครับ
อย่าตกนะเว้ย อย่าตกทำไม ทำไม
ถึงกับค้างเลยเหรอ
โอ้ยเจอไดมอนด์อันนี้ว่ะ
อย่าโกหก
ไม่ได้โกหก จริง เนี่ย skeleton skeleton อย่าตี โอ้ยฆ่า skeleton ได้แล้ว เนี่ยเพชรเนี่ยเจอสองก้อน
ตกลาวา
มันตกลาวาใช่ไหม
เดี๋ยวเออดิ
อ่ะงั้นของมันก็คงไม่เหลือแล้วแหละ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ diamond มา16อันนะ คุ้มกว่า เดี๋ยว
ไหนวะของเอ้ยของกูหายไปแล้วแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่ดิ เวลาเราค้าใหม่ได้ไปขุดเหล็กไปเลยว่ะเฮ้ยอย่าตกนะเว้ย ใจเย็นๆลูกพ่อ
หายเสียของไปทั้งหมดเลย
ใจเย็น
เฮ้ยข้างบนมีทองด้วยเฮ้ยโอ้
ตามกูมาดิ ตามไม่ตาม โอเค เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจ
โยน pickaxe มาให้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตกตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ซอมบี้ตีกูตกลาวา ของกู
จะรอดไหมเนี่ย
เอ้ย กูเรียกหัวร้อนมากเลย
เหี้ย
ไอ้ไดมอนด์กู
เมื่อกี้ก็มาร้อน นี่ขนาดมา ของนะเนี่ย
ไดมอนด์กูไอ้เหี้ยโอ้อะไรวะ ไอ้ซอมบี้เลย โคตรจะเวรเลย เวนเอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ย
ตอนนี้กูเก็บของมึงมาใช้เนี่ยโทษทีนะ
มีเพชรปะ
ไม่มี
ไดมอนด์เอ๊ะไดมอนด์ ไดมอนด์มันมีอยู่วะ ไดมอนด์อะ
ไม่มีวะ
ทีนี้ เอาจริงๆเลยขอเซตของใหม่ได้ไหม
แต่
แบบยังไงดี แบบ
ขออภัยนะครับมีการโปรนิดหน่อยใช่ไหมครับคุณภู
ไอ้เวร แม่งอยากจะตกละอยากจะบี้ตีไปตกอย่างงี้ปั๊บตกเลยชีวิตกู จำเป็นที่ต้องขอเซตหมวกใหม่แล้วกัน ที่ใส่ของเข้าทาง
โอ้โห
จำได้ว่าไดมอนด์
เมื่อกี้ skeleton ยิงตกลาวา
จำได้มีเพชรอยู่11เม็ดเอ้ย16เม็ดดิ
เรารวยเหล็กใช่ไหมครับคุณภูเมื่อกี้นี้ หืม
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้ผมก็เสียดายนะเมื่อกี้นี้ อือหือ
ดีได้เพชรกลับมา19เม็ด
ฮะ
หมายถึงเสกไหมต้องเสกกลับมา
คุณภูเราฉลาดนะ
<coughs> จำได้พี่แอ๊กผมอยู่นะ พี่แอ๊กเหล็ก3อัน แล้วก็มีดาบหิน1อัน โอ้จะเสียดาย แล้วก็มีเหล็กธรรมดา จะมาใส่ได้สองอันเพราะว่า
ตอนนี้เราลืมค้าของมาอีกแล้ว
ดาบหินผมอันนึง จำได้ ก็แล้วก็ธนูหนึ่งอันแบบไม่มีลูกจำได้ แล้วธนู เย้ได้ธนูกลับมา แล้วก็มีที่ตัดขนแกะด้วยแต่ตอนนี้กูไม่ใช้
ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้หยิบของคุณภูมาใช้ก็ยังดีอยู่นะใช่ไหมครับคุณภู
ใช่ ก็ยังเหลืออยู่ ถือว่าเป็นบุญวาสนา
หาเอ้ย
วันนั้นแบบทำแบบเป็นชุดอะ
ซอมบี้ เอื้อหน้าจอดำ
เกือบ
อย่าตายนะ What?
โอเค ของครบละ จังหวะนี้ก็ขออุด จำได้นี้ลืมเลย ลืมหิน
<laughs>
มีหินอยู่สองอัน โอเคจำได้ของ แต่ อาจจะมีอะไรที่จำไม่ได้ก็
เอื้อ เครื่องค้าง
ตกนะ อันนี้ไม่เอาตก
ตกลาวามา เกือบล้อเล่นครับ
ตรงนี้แบบระวังมากเลยตก ถ้าตกนี่ซวยเลยนะ คุณแม็กนะ ลืมท็อตกูอีกลืม
เอื้อค้าง โอเคหาย
น้ำจะตายเราตกได้ ซอมบี้ ได้โปรดเถอะลูก อย่ามาเลย
เออลาวา
มีกั้นเลย
อุดสิเอา
เฮ้ย เอ๊ะไปช่วยแล้วเฮ้ย redstone มาด้วย redstone redstone
จะไปต่อเปล่าทางลาวา
ใช่ไปดิ อยากเอา redstone กลับมาเปล่า
ตอนนี้ขุดมาแล้วมีอยู่34
redstone นะ มี
อ่ะ
ได้อยู่นะเฮ้ย มาละ แต่ตอนนี้ไม่มีท็อตเลยอ่ะโอ้โหลืมเสกท็อตกูออกมา
เอามาเลยขออภัยนะครับมีการใช้คำสั่งนิดหน่อยเสกอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะ
ผมลืมเสกท็อตนี่แหละผมลืมไปก็ผมมีท็อตอยู่ โอเค จำได้อยู่ว่ามี เท่านี้ แล้วก็ไม่มีเลย ว่าคงไม่มีอะไรที่จะมี
นี่มันแค่ครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห
โอเค เราจะรวยใน EP ที่2นี่แหละ บอกไว้เลย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยทางนี้ไม่มีเกิด
<laughs> อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน
ไปทำไร มันเอารถใครมาขี่นะ ก่อนนะ กลับไปที่เดิมเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อนะ
เออเจอเลย
อ๋อเจอ redstone อีกแล้วสงสัยงานนี้เราจะรวย redstone อีกแล้วนะ จะรวย redstone อีกแล้ว เมื่อกี้ยังรวยเหล็กอยู่เลย นะฮะ
เล่นทำไมครับเนี่ย โอ้แคทนะ
โอ้ แค
แคทอยู่ปะ
ท ไม่ภู มาช่วยส่องแสงสว่างให้หน่อย จริงๆมันมีเพชรนะนะโอ้โหโคตรเสียดายเลยนะฮะ โอ้กลับมายังเนี่ย
ยังเลย
ทำไร
คุณเล็กสโก
เร็วสิครับ เฮ้ยระวังแมงมุม จัดการฮะ ระวังแมงมุมเฮ้ยค้าง นี่เดี๋ยวช่วยโอเค โอเคนะครับอ๋อเจอถ่านหนึ่งอัน อ๋อเราเจอหลายอันไม่ใช่หนึ่งอันนะ อ๋อ น้ำนี่ช่วยพัดพาเราอันตรายใช่ไหมเนี่ยฮะโฟ
ที่นายเดินนี่หว่าพี่ เราจะต้องหาเพชรให้ครบ20 อัน ไม่ต้อง20ก็ได้นะเราจะหาอัน
เนี่ยก็ถ้าเกิดเสียงรถดังไปหน่อยผมก็ขออภัยเกี่ยวกับเสียงด้วยนะ
เฮ้ยเจอได้สักตัวสักทองวะ มันมีเหล็กด้วย
ดี 9 อันแล้วนะ ผูอยู่ไหนนะเนี่ย
นี่ไง
โอเคเดี๋ยวไปตรงนั้นต่อ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองที่เดิมต่อ ทีแรกยังมีเพชรเท่าไหร่ทีแรกเรามีเพชรเท่าไหร่วะ
ก็หนูไม่กล้าเอ้าก็ตอนแรกอะไรงอนแม่งไล่งอนเหี้ยอะไร
ก็เดี๋ยวขุดเหล็กนะ โอ้เจอลาวาเฮ้ยขุดถ่านเลยภู
ต่อไปถ้ารู้ไม่กล้าไม่ต้องทำ เสียเวลา
นี่เดี๋ยวตกลาวาอีก
โอ้โหมุดตึ๊บเลย
อ้าวก็ยังดีป่ะล่ะ ถ้าเกิด ถอยหลังไปอ่ะเดี๋ยวตกลาวา โอ้เสียงรถดังอีกแล้วก็ขออภัยนะ
เดี๋ยวเราขึ้นเลยแล้วกัน ระหว่างนี้เรามี
เราไม่ได้เพชรมาแล้วก็ทองด้วย
เพชรแล้ว
เท่าไหร่
19 เพชร
อ๋อ
แล้วกลับไปที่เดิมเลยเอ้ยหรือจะขุดต่อ
ขุดต่อดิเอาให้รวยเลย
เอาเราไปทางนี้ว่ะ
เอาให้รวยเลยครั้งเนี้ย
จะมืดตึ๊ดเลย โอ้โอ้ สวยละ ได้ยินเสียงซอมบี้อยู่
โอเค
ข้างหน้ามี redstone อุ้ยตกตกตก
อย่าตายนะอย่าตายอย่าตายตายปะนะ
ตกตก ตายดิ
ซอมบี้
ว่ามึงต้องตามกูมาว่ะสงสัยถ้าอยู่แยกกันว่าเราจะขุดอ่ะเราจะ
มาขึ้นแล้วนะครั้งเนี้ย นี่ไง
แต่ของน่าจะไม่ตกนะ
ตรงนี้นี่ว่าที่ภูมันตายเนี่ยใช่ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอลงเหมืองต่อดีกว่า
นะผมไม่มาละ นี้เราจะต้องลงนะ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 
โคตรเสียดายเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
โคตรเลยอันนี้โคตรเลย
โคตรจริงๆ
แต่ไม่รู้ของน่าจะเหลืออยู่เพราะว่าเขาไม่ได้เดินตกลาวาขึ้นมาก่อน
กูไว้กูนะ
เดี๋ยวเก็บไปให้เปล่า
เขาไม่ได้ตกลาวาแต่อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะตกไปนะ
ไม่รู้ ซอมบี้ดิเมื่อกี้เนี่ยเอาปะล่ะ
ใช่ อาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้ตกไป
เอ้ยยังเหลืออีกรูนึงเดี๋ยววันนี้ลงให้หมดรูเลย นะ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า <laughs> โอ้ย creeper เว้ย
รูนี้เราไม่เคยลง ใช่ไหม เอ้ยเรายังไม่ลงมารูนี้เลย รูเนี่ย มี redstone อยู่ โอเค ลง
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยย่า
อะไรวะ
เครื่องค้างเมื่อกี้เนี้ย
ตกลาวาแล้ว ตายห่าเลย
ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับก็เดี๋ยวเจอกันต่อ EP 3